เตรียมย้ายเข้าวังตอนลูกอายุ 10 ขวบ คฤหาสน์ที่ฝรั่งเศส ไอซ์ อภิษฎา สามีทำงานอะไรถึงรวยอันดับ 5 ของเมืองน้ำหอม เปิดประวัติสามีไอซ์ อภิษฎาผ่านรายการแฉทางช่อง GMM25 เผยนักธุรกิจหนุ่มชาวฝรั่งเศส มีดีกรีเป็นถึงระดับอภิมหาเศรษฐีตระกูลดัง แถมยังติดอันดับท็อป 5 ในประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย โดยระบุว่าจากการตามสืบ ถ้าพูดถึงตระกูลผู้ชายคนนี้คือรวยระดับท็อป 5 ของฝรั่งเศส ถ้าเป็นตระกูลนี้จริงๆนะ ตระกูลนี้ถ้าเกิดผู้ชายใช้นามสกุลนี้จริง รวยระดับท็อป 5 ของฝรั่งเศส จริงๆ เพราะขนาดเขาไปซื้องานศิลปะชิ้นหนึ่ง ยังซื้อมาประมาณ 500-600 ล้านนะ ถ้าเป็นในตระกูลนี้จริงๆ ถ้าเขาใช้นามสกุลนี้จริงๆ เพราะว่าตระกูลเขาใหญ่ของฝรั่งเศส คือเป็นระดับอภิมหาเศรษฐี ก็ถ้าไม่รวยจริงจะซื้องานศิลปะ 500-600 ล้านไหมล่ะ ไอตอบว่าไม่ท็อป 5 ก็ท็อป 10 ของฝรั่งเศส แต่ก็ไม่เคยเจอเขาไง แต่ก็รู้มาว่าเขาก็ไปไปมามาที่ฮ่องกง แต่ก็ไม่รู้ว่าเขามีธุรกิจอยู่ที่ฝรั่งเศสหรือว่ายังไง แต่เขานามสกุลขึ้นต้นว่าอะไรนะ จำไม่ได้ ขึ้นต้นด้วยตัว G อ่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว G อ่ะ แต่ตระกูลนี้คือดังในฝรั่งเศส ทั้งนี้สาวไอซ์ยังเผยเหตุผลเรื่องที่ว่าทำไมถึงไม่โพสต์ภาพคู่แฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศสลงโซเชียล ระบุว่าเขาชอบประเทศไทยเวลาที่อยู่ที่นี่ เขาเป็นแค่ฝรั่งคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก คือเขามาจากครอบครัวที่เพียบพร้อม มีหน้าที่การงาน เขาบอกอยู่ประเทศไทยเขาอยากจะสบายสบายรีแลกซ์ เราเลยอยากเก็บพื้นที่ตรงนี้ให้เขา พร้อมกับบอกเล่าว่ากำลังจะเดินทางไปประเทศฝรั่งเศส วางแผนคลอดที่ฝรั่งเศสไว้ตอนแรก แต่เปลี่ยนใจเป็นที่ประเทศไทย ขอให้ลูกอยู่ประเทศไทยจนถึง 10 ขวบ ตอนนี้รู้เพศลูกแล้ว ถ้าถามว่าอยากได้ลูกชายหรือลูกสาวเคยอยากได้ลูกชาย เพราะเราเป็นสายห้าว แต่พอเจอเด็กผู้หญิงแล้วรู้สึกว่าน่ารักจังเลย โดยล่าสุดในช่อง YouTube อภิสเดย์ EP 13 ของไอซ์ อภิษฎา ได้เคลื่อนไหวเผยความคืบหน้าของบ้านใหม่ ที่ไอซ์ได้ลงเสาเข็มเมื่อประมาณต้นปี 2564 โดยมีพื้นที่ประมาณ 190 ตารางวา ซึ่งเพียงแค่ที่ดินเปล่าๆก็ประมาณ 5 ล้านบาท ก่อนที่ไอซ์ อภิษฎาก็พูดขึ้นมาเองว่า บ้านหลังนี้ไม่ใช่เรือนหอ แต่เป็นบ้านที่ตั้งใจสร้างให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้อยู่ ส่วนตัวเองก็จะแวะไปแวะมาบ้างตามโอกาส ในคลิปนี้ไอก็ยังพาทัวร์บ้านที่สร้างเสร็จไปแล้วกว่า 70% เป็นขนาด 3 ชั้น 5 ห้องนอน บนพื้นที่ 190 ตารางวาอีกด้วย ซึ่งงานนี้ไอซ์ อภิษฎาก็ขอเปิดเผยตัวเลขของเงินที่ใช้ในการสร้างหลังนี้แบบคร่าวๆว่า 40 ล้าน ซึ่งไอก็มองว่ามันคุ้มค่ากว่า เพราะสามารถที่จะออกแบบเองได้ทั้งหมด